ห้องน้ำคนพิการใช้งานยังไง ไปดูกันครับ 1. เงยหน้ามองป้าย สัญลักษณ์โลโก้แบบนี้ นี่คือคุณสมบัติในการผ่านเข้าใช้งานเลย ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใน 3 กลุ่มนี้แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงซะ ผู้หญิงหลังกินหมูกระทะก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนั้นสัญลักษณ์คนท้อง ถ้าดูจากภายในห้องจะสังเกตได้เลยว่าห้องกว้างมาก เพราะเขาออกแบบมาให้คนสองคนอยู่ในนั้นพร้อมกันได้อย่างสบาย หมายถึงกรณีคนที่มาช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ให้รถเข็นยูเทิร์นได้รอบหนึ่งด้วย ราวจับก็จะมีรอบห้องเหมือนกัน ทั้งประตูทางเข้า อ่างล้างมือ โถชักโครก แต่ขอย้ำอย่างหนึ่งนะครับว่าสำหรับผู้พิการใช้งานนะ พวกเสียงในหัวดังเนี่ย อย่าแม้แต่จะคิด ปุ่มฉุกเฉินสีแดงกดแล้วจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนะครับ แต่บางที่ก็เป็นสายดึงแบบนี้ ประตูห้องน้ำคนพิการจะเป็นแบบเลื่อน เพื่อให้สะดวกเวลาใช้งานนะครับ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ ถ้าเราเปิดไฟจากด้านในห้องน้ำมันจะเห็นเงาจากด้านในได้ เพื่อจะได้เช็คได้ว่าคนใช้งานข้างในเนี่ยเป็นไงบ้าง ปลอดภัยอยู่ไหม แต่เสริมนิดนึงนะว่า ถ้าเราใช้ห้องน้ำและพื้นเปียกเนี่ยหลังใช้ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วย ไม่งั้นคนอื่นมาใช้ต่ออันตรายแย่เลย ที่เหลือคือมานั่งรอด้านนอกครับ เอาไว้นั่งรอ บางคนยืนเกาะหลังกระบะมาเหนื่อยๆ เจอปั๊มจะได้จอดนั่งพักบ้าง แต่บางปั๊มก็ดีนะครับ มีหนังตะลุงแก้ง่วงให้ดูด้วย แต่มารยาทคนดูที่ดีคือ เจอฉากไหนที่ถูกใจเนี่ย เราควรตบมือ แล้วก็เรียกคนอื่นมาดูด้วยนะ ไม่ใช่มานั่งขัดสมาธิเฉยๆ